เราไปเที่ยววัดไทยสามัคคี ที่จังหวัดตากกันนะคะ นี่ก็อีกมุมหนึ่งนะคะที่ถ่ายให้เห็นถึงความสวยงามวิจิตรของพระมหาธาตุเจดีย์ศรีเมืองชอดนะคะ ซึ่งจะมียอดฉัตรอยู่ชั้นบนสุดเก้ายอด แต่รอบๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งภายในก็บรรจุ เอ่อ เงินนะคะเขาทำหัวใจเงินไว้ข้างใน ก็เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านนะคะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง เวลาเราไปเราก็ต้องเดิน วนรอบสามรอบสวดอิติปิโสนะคะ แล้ว สภาพแวดล้อมทั่วไปก็จะจัดในเหมือน ชาวล้านนาชาวเหนือนะคะ เพราะว่าจังหวัดตากก็ไปทางเหนือแล้วใช่ไหมคะ ก็สวยงามค่ะ แล้วก็น่าเคารพ ก็ แนวพุทธคยาจากอินเดียค่ะ นี่คือภายในจะมีพระพุทธรูปให้เรากราบไหว้ อยู่ภายในนะคะ ช่วงนี้เขาจัดงานเขาก็จัดวัดได้สวยงาม แล้วก็ จะอิงทางเหนือ ไม่ว่าสถานที่ตกแต่งหรืออะไรก็จะเหมือนทางเหนือนะคะ สวยงามและเย็นตาภายในนี่ อากาศเย็นสบายมากๆค่ะ เรามากราบไหว้ขอพร พระกันนะคะ ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขร่ำๆรวยกันนะคะ